เปิ้นมีก้างัวน้อยนึ่งกัน ของเฮานี่มาแหวกแนวให้หน่อยนะครับ ก็จะเป็นตีนหมูนึ่งหรือว่าคากิหมูนึ่งนะครับ เฮาก็จะใส่เครื่องแบบเน้นๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ มันถึงสะใจดีขนาดเน้อทุกคน ดูหน้าตาน่ากินก็ มาครับมากินข้าวด้วยกัน งัวน้อยนึ่งเออบ่ใจตีนน้อยนึ่งเออบ่ใจคากิหมูนึ่งเน้ออย่างเด็ด ค่ำมาแรงมากะส้มปากส้มคอดีแต๊ะแต๊ะตอนนี้ตะวันกะกาบแก้วแล้วเนอะทุกคน มาใส่สกบก มาใส่สกบก มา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  ต่อไอ้อย่างเนี้ย
หอมเหมาะ
งอน้อยนึงเหรอ
หมูหมูนึ่งหมูนึ่ง
เออบัดใจสักกำเนอะเฮามาแหวกแนวให้หน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นตีนหมูหรือว่าคากิหมูนึ่งนะครับ ดูใส่เครื่องนักๆเน้นๆแน่นๆนะครับมันจะถึงพริกถึงขิงดี โดด กับแก้มแมลงเนอะทุกคนตะวันกาบแก้วกำพอเหรอ ดูดูตะวันกาบแก้วเนาะ นี่กับแก้มมันถึงอย่างคือเลยเนอะทุกคนดู อย่างเหมาะนะครับ นึ่งตีนหมูหรือว่านึ่งคากิหมูนะครับอย่างคือ